คุณครูที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน นี้
อืมผมจะมารายงาน
วันนี้จะมาวันนี้จะมา present
อ่าฮะอาหาร
อาหารห้าหมู่
หนูทำอะไรบอกไปสิ
ไข่เจียวกับต้มไข่เจียวหมูสับแล้วก็ส้มตำครับ
โอเคอ่ะหมู่ที่หนึ่งเลย
หมู่ที่หนึ่งโปรตีนมีไข่
ยกสูงสูงลูก
หมูสับ
อือหือ
หมู่ที่สองมี หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตมีขนมจีน หมู่ที่สามวิตามินและเกลือแร่
อืม
มีมะเขือเทศ มะนาว มะละกอ พริก กระ กระเทียม หมู่ที่ห้า
หมู่ที่สี่
หมู่ที่สี่ เกลือแร่มี มะละกอ หมู่ที่ห้าไขมันมีน้ำมันพืช
เอ่อกลุ่มนี้ขอตำหนินิดนึงนะคะนักเรียนไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเหรอ
เออเออ
ทำไมไม่เห็นมีเครื่องปรุงเลยอ่ะ
เขาก็บอกแล้วว่าต้องใส่เครื่อง
เครื่องปรุงทำไมไม่ใส่อ่ะ น้ำตาลน้ำปลาอะไรผงชูรสอะไรไม่ใส่นี่ตำส้มตำอย่างนี้ก็อร่อยเหรออ่าโอเคอ่ะเพื่อนตบมือค่ะ
บอกว่า